สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่ สัญญาฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มควายไทยนะครับนี่แต่แม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้เปิดลูกแอร์ครับวันนี้เปิดลูกแอร์ เพศเมีย1ตัวนะครับแล้วก็เพศผู้1ตัว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าของฟาร์มนะครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมนายสัญญาแซ่เล้า อยู่ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีตำบลหนองกระทุ่มครับ
ตำบลหนองกระทุ่มเนาะวันที่นี่หมู่อะไรนะ
ครับ หมู่ที่3ครับ
หมู่ที่3หมู่บ้าน
หัวดงครับ
บ้านหัวดงนะครับ
ครับ
จะเปิดลูกแอร์ใช่ไหมวันนี้
มีลูกแอนหนึ่งคู่ครับ
ลูกแอร์1คู่เนาะ
ครับ
เพศเมีย1 ตัว
เพศเมียหนึ่งตัว
เพศผู้1ตัวใช่ไหม
เพศผู้หนึ่งตัว
ไปพาไปดูหน่อย
ครับ เพศเมียหนึ่งตัวมีเพศผู้ครับ
ตัวนี้เพศผู้นะครับ
ครับตัวนี้เพศ
เป็นลูกของแม่นี้เนาะ
เป็นลูกของแม่นี้ครับ
แม่นี้ชื่ออะไรนะแม่
แม่งามครับ
เป็นลูกแม่งามนะครับ
ครับ
อันนี้มีชื่อไหม
ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
แล้วพ่อเขาเป็นตัวไหน
พ่อมันเจ้าโคกครับ
เจ้าโคกนะครับเจ้าโคกเนี่ยพ่อเจ้าโคก
เจ้าโคก เป็นลูกของดาวซีพีครับ
เจ้าโคกเป็นลูกของดาวซีพีแล้วก็มาผสมสดกับตัวนี้นะครับ
ผสมเสกับตัวนี้ครับ
ก็แสดงว่า
เป็นหล
ตัวนี้เป็นหลานดาวซีพีนะครับ
านดาว
เป็นหลานดาวซีพี เป็นเพศผู้นะครับ
เพศผู้ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณ6 เดือนครับ
อายุ6 เดือนนะครับ แล้ว ตัวนี้เป็นเพศเมียเนาะ
ตัวนี้ เพศเมียอายุประมาณสัก4 เดือนกว่าๆครับ
อ๋อแล้วเป็นลูกของ
ลูกของแม่สายอุทัยเราครับ
แม่นี้นะแม่นี้มีชื่อไหม
ครับ แม่นี้มีชื่อแม่เพชรครับเนี่ยในเพชร
แม่เพชรนะครับตัวนี้เป็นเพศเมียเนาะอายุประมาณ4
ครับเพศเมีย
เดือนกว่าๆ
4 เดือนกว่า
เป็นลูกของเจ้าโคกเหมือนกัน
ลูกเจ้าโคกครับ
เป็นลูกเจ้าโคกนะครับ เป็นหลานของดาวซีพีนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าโคกเพราะว่าเจ้าโคกนี่เป็น ควายหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ ตัวนี้ เปิดไปที่เท่าไหร่นะครับ
คู่ละ110,000ครับ
คู่ละนะครับ
ยก ครับต่อรอง
2ตัวเนี่ยนะครับ110,000นะครับยานมจับ
ครับ
เป็นเพศเมียตัวนี้อายุ4 เดือนกว่าตัวนั้น6 เดือนนะครับ
ครับ
นะครับจองได้เนาะ
ครับจองได้
<coughs> โทรมาจองได้นะครับเพราะว่าแต่2ตัวนี้จองไปแล้วนะครับจองไปแล้ว
จองแล้วครับ เดี๋ยว
อายุ4 เดือนเป็นเพศเมียแล้วก็
เป็นเพศเมีย6 เดือนเป็นเพศผู้
6 เดือนเป็นเพศผู้นะครับ
ซื้อยกคู่
ซื้อยกคู่นะครับ
ต่อรองได้ครับ
110,000ราคาต่อรองได้นะครับ
ครับ
ยานมจับ
ครับ
เขาจะวิ่งเข้าไปซ่อนตัว
รอ
แม่สวยๆเท่านั้นเลย นี่นะครับแม่นี้ เป็นลูกของเจ้าโคกนะครับเจ้าโคกเป็นลูกดาวซีพีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลานของดาวซีพีอีกทีหนึ่ง อายุ4 เดือนกว่า
ครับ4 เดือนกว่า
สำหรับเจ้านี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ6 เดือนกว่านะครับ ขายยกคู่เนาะ
ครับยกคู่
ขายยกคู่ ตัวนี้กับ ตัวนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับครับตัวนี้ครับตัวเมีย
ตัวนี้เนาะโอ้ นะครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้
กับตัวนี้นะครับเพศเมียแล้วก็เพศผู้ 110,000นะครับท่านผู้ชม ยานมก็จับนะครับ เป็นหลานดาวซีพีทั้งคู่นะครับ
ครับ
ส่วนแม่ของเจ้านี้ก็จะเป็นแม่อะไรนะ
แม่งามครับ
แม่งามตัวนี้นะครับ แม่งามตัวนี้ก็น่าจะเป็นควาย
อยู่ในอุทัยเรา
อุทัยเนี่ยนะควายอุทัยนะครับควายเก่านี่แหละ แล้วก็ แม่น้อยเนี่ยก็จะเป็นลูกของแม่นี้แม่นี้ก็จะเป็นเหล่า
ครับ เราในอุทัยเรา
อุทัยเนี่ยเนาะ นี่นะครับแม่เขา ตัวนี้ อายุ4 เดือนกว่านะครับ
ครับ
เป็นเพศเมียตัวนี้อายุ6 เดือนเป็นเพศผู้นะครับ
เป็นเพศผู้ครับ
ขายแพ็คคู่เลยนะครับ
ขายแพ็คคู่
100,000กับอีก 10,000
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมเจ้าโคกนะครับ ซึ่งเป็นลูกของดาวซีพี
เป็นพ่อ
แล้วก็เป็นพ่อของ สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลานดาวซีพีอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับหลานดาวอีกที
นี่นะครับเป็นเพศเมียครับ หลานดาวซีพีครับ
ครับ
แล้วก็ตัวผู้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้
ครับ
100,000กับ 10,000นะครับ โทรมาจองได้เลยนะครับ ที่สัญญาฟาร์มเอาบอกเบอร์โทรอีกครับ
0932717998 ครับ
ครับผมหมู่ที่
3 ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมนี่คือพิกัดนะครับ
ครับ
พาไปชมเจ้าโคกหน่อย นะครับเจ้าโคกเนี่ย เป็นควายหนุ่มหล่อนะครับ เป็นลูกของดาวซีพี นู่นอยู่ใต้ร่มมะขามนู่นนะครับ โอ้โห โอ้โหหล่อจริงๆครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ส่วนสูง155ครับ
155นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ อายุ4 ปี กว่าๆครับ
4 ปีกว่าๆ
ครับ4 ปีประมาณ8 เดือน
ชื่อเจ้าโคกนะครับเป็นลูกของดาวซีพี
ชื่อเจ้าโค ลูกดาวซีพีครับ
เคยเข้าประกวดไหมเนี่ย
4 สนามครับ
4 สนามแล้ว
ครับ
แล้วได้ตำแหน่งอะไรมั่ง
ได้รองชนะเลิศในนครสวรรค์รองชนะเลิศอันดับ1สนามหนึ่งแล้วก็ได้ที่5อุทัยสนามหนึ่งแล้วได้ที่4นครสวรรค์สนามหนึ่ง
อ๋อ
ได้ที่5อุทัยอีกสนามหนึ่ง2 สนอุทัย 2สนามอุทัยและนครสวรรค์เที่ยวหนึ่งครับ2เที่ยว
โอ้โห เดินสนามเป็นว่าเล่นเลยเนาะ
ครับ2 เที่ยว
เจ้าโคกนะครับ ตัวนี้
4 สนามอุทัย2นครสวรรค์2
รับทับสดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
รับทับจริงครับ รับผสมจริง
เท่าไหร่
1,500ครับ
1,500นะครับ
ครับ
รับประกันติดไหม
ถ้าครั้งหนึ่งไม่ติดไปซ้ำให้2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครับไปซ้ำให้2 ครั้ง
ไปสามก็เป็น3 ครั้งสิ
ครับเป็น ตอนนี้จะเปิดให้3 หน
3 หนนะครับ
ครับ คือครั้งที่1ไม่ติดแล้วก็ไปซับครั้งที่2 ถ้าครั้งที่ 2มันไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไป
ถ้าครั้งที่2 ไม่ติด
ต้องปรึกษาหมอแล้วว่าแม่ควายเขาเป็นยังไงไหมอะไรเงี้ยก็ต้องดูแม่ควายเขาด้วย
อ๋อ ครับครับครับจริงๆแล้วทับสดนี่น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ติดไวเนาะ
ครับว่าที่ผ่านๆมามันไม่เกิน2 หนครับครั้งเดียวติด
อ๋อ
ครั้งเดียวติดมาได้ลูกก็
ค่ารถไปถึงโน่นนะ
ค่ารถก็อยู่ที่ความไกลใกล้
คิดเป็นกิโลเปล่า
ส่วนใหญ่ผสมเที่ยวเดียวติดครับ
ฮะ ว่าคิดเป็นกิโลเปล่ารถ
ค่ารถเจ้าของเขาจะคิดเองครับ
อืม
เจ้าของควาย
เจ้าของรถเขาจะคิดบางครั้งเขาก็200
เจ้าของที่
300 400 500มันไกลใกล้
<laughs> คืออยู่ในเขตอุทัยใช่ไหมครับ
อยู่ในเขตในอุทัยเนี่ยครับเขตในพื้นบ้านเรา
ในเขตอุทัยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เจ้าของบอกว่า ถ้าออกนอกพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่เคยออกเนาะ
ครับยังไม่ได้ออกครับอยู่เฉพาะในเขตบ้าน
<laughs> ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตอุทัยก็สนใจนะครับ สัญญาฟาร์มนี่คือลูกเจ้า
ดาวซีพี
ดาวซีพีนะครับ โอ้โหหล่อมากเลย
เดินสนามมา4 เที่ยว
ส่วนสูงเท่าไหร่นะเนี่ย
155ครับ
155ขาใหญ่ขายังใหญ่เลย ออกผสมบ่อยไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ปีนี้ก็ประมาณสัก10ประมาณ10แม่ครับ
10แม่เลยนะปีนี้นะ
ครับปีนี้10 แม่
ปี 64นี่นะ
ปี64ครับ10กว่าแม่ครับ
นะครับลูกก็อยู่เต็มเล้านะครับ
ครับลูกอยู่ในราวครับ
เต็มฟาร์มนั่นนะครับคือลูกเขาหมดทั้งหมดเลย
ครับ เป็นลูกเกิดในคอก
ชื่อโคกนะครับชื่อโคก
โคครับ
ลูกของดาวซีพีนะ
ครับ
สนใจพ่อพันธุ์นี้ก็ โทรมาได้นะครับสัญญาฟาร์มนะครับเบอร์โทรก็ให้ไว้แล้ว สำหรับท่านที่สนใจนะครับลูกแอร์ก็โทรมาจองได้ครับ ท่านที่สนใจอยากจะให้ทับสดก็โทรมานะครับว่าจะให้ไปที่ไหนอำเภอไหนในเขตอุทัยนี่แหละครับ ราคาก็ 1,500 บาทนะครับค่ารถนี้ก็
แล้วแต่ไกลใกล้
แล้วแต่ใกล้ไกลไกลใกล้นะครับ
ครับ
<laughs> เอาล่ะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับชัยไฟ Channel ชัยมงคลครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ